สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมดนะคะ หมอแว่นตาสาขาศาลายา วันนี้นะคะมดก็จะมาพูดถึงปัจจัยค่ะ ที่ทำให้เลนส์ progressive มีราคาค่อนข้างสูงนะคะ มดเชื่อนะคะว่าพี่ๆหลาย ๆ ท่านอาจจะหาข้อมูล หรือศึกษาเกี่ยวกับเลนส์ progressive มาก่อนแล้วค่ะ สาเหตุที่เลนส์ progressive มีราคาที่ค่อนข้างสูง หรือว่ามีราคาที่แตกต่างกันนะคะ มีปัจจัยดังนี้นะคะ ข้อแรกนะคะ รุ่นหรือว่าโครงสร้างของตัวเลนส์ progressive ค่ะ ยิ่งโครงสร้างดี หรือการออกแบบหรือว่าเทคโนโลยีที่ดีค่ะ ก็จะยิ่งทำให้เราปรับตัวได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ข้อที่สองนะคะ option ในเลนส์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มสารเคลือบลงในตัวเลนส์ เช่นการเพิ่มสารเคลือบค่ะ ของการกรองแสงหน้าจอ หรือว่าเลือกใช้เลนส์ปรับเปลี่ยนสี ที่เราจะได้ทั้งแว่นกันแดดและแว่นสายตาในแว่นตัวเดียวกันค่ะ และข้อสามนะคะ ความหนาบางของตัวเลนส์ดังนั้นเขาจึงมีเทคโนโลยีค่ะ ที่เราสามารถเลือกเลนส์เป็นรุ่นย่อบางได้ ซึ่งก็จะส่งผลให้ตัวเลนส์มีน้ำหนักที่เบา และตัวเลนส์ก็บางด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นปัจจัยทั้ง สาม ข้อนะคะ ที่ทำให้ตัวเลนส์ progressive ค่ะ มีราคาที่แตกต่างกันค่ะ พี่ท่านไหนเกิดข้อสงสัย หรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็อย่าลืมเข้ามาที่ร้านหมอแว่นตาสาขาศาลายานะคะ ก่อนจบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้มดได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ